สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้แก่ชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีต้อนรับปีใหม่ปี สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้จะใช้ไพ่ทาโร่ที่ที่ชื่อชุดว่า The Fairytale Tarot นะครับชุดนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะดูแยกไพ่ major ไพ่หลักไพ่ใหญ่นะครับ กับไพ่ minor ไพ่เล็กซึ่งเป็นไพ่รอง โดยผมจะเอาไพ่ major เนี่ยยี่สิบสอง ใบเนี่ย มาสับก่อนเพื่อเลือกให้เป็นตัวแทนของไพ่ ประจำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของแต่ละราศีนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาไพ่ ไพ่ minor เป็นไพ่เล็กไพ่รองอีก ห้าสิบหก ใบเนี่ยมาสับแล้วก็เลือกไพ่ในสี่ในสี่หมวดนะครับ การเงินการงานความรักและก็สุขภาพ ให้แก่ชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนมกราคมนะครับ เดี๋ยวเรามาสับไพ่ตั้งแต่ major และก็ minor เริ่มดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภนะครับในปี สองห้าหกห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ major กันก่อนว่า ได้ไพ่อะไรเป็นไพ่ประจำปีของชาวราศีพฤษภนะครับ The Tower นะครับ The Tower อาจจะเป็นไพ่ไม่ดีจริงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีข้ออะไรที่น่าสนใจในปีนี้ของชาวราศีพฤษภนะครับ The Tower เนี่ยเอ่อ เป็นเป็นไพ่ที่จริง ๆ แล้วมันเหมือนหอคอยระเบิดมีฝาสายฟ้าพาดลงมานะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในความหมายก็คือว่าถ้าใช้ผมอธิบายคือว่า ถ้าชาวราศีพฤษภเนี่ยเคยอยู่ในความอึดอัดอะไรมาตลอดปี สองห้าหกสี่ เลย ผมว่ามันมันได้ระเบิดออกมาแน่ในปีนี้ แล้วก็ไปสู่อิสรภาพนั่นนั่นคือความหมายหนึ่ง ส่วนอีกความหมายหนึ่งคือว่าอะไรที่มันเก่าโบราณล้าสมัยและเออไม่พัฒนาแล้วนะ ผมว่ามันต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็เอ่อลบอะไรที่มันเป็นของเก่าเป็นอะไรที่มันโบราณล้าหลัง แล้วก็เริ่มอะไรใหม่ๆ เอาเทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็คุณก็จะมีชีวิตที่มันดีในปี สองห้าหกห้า นะครับชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวเรามาดูว่างานเงินความรักสุขภาพในเดือนมกราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากใบแรก การงานได้อัศวินคทานะครับ ถ้าถ้าชาวราศีพฤษภมกราเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนงานแปลว่าคุณจะต้องเดินทาง งานของคุณจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นนะครับ ไม่ได้ทำงานอยู่ในในถิ่นที่พักอาศัยนะครับ อาจจะต้องทำงานไกลบ้านเดินทางบ่อย หรืออาจจะหมายถึงการเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้นะครับ ใบที่สองการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคม ได้ไพ่ ราชินีคทานะครับ อันนี้ถ้า คุณสุภาพบุรุษพ่อบ้านเนี่ย จับได้ อาจจะแปลว่าการเงินเนี่ยเอ่อต้องต้องมอบให้ภรรยาเป็นคนดูแล ถ้าคุณผู้หญิงจับได้เป็นชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ถือว่าบริหารเงินได้เก่งอยู่แล้ว เงินได้มาจากการทำงานนะครับ ต่อมา ความรักของชาวราศีพฤษภได้ King of Wands นะครับ ก็คือถ้าเป็นคุณผู้หญิงของชาวราศีพฤษภเนี่ย หมายความว่าคุณจะพบรักกับชายที่มีอายุวัยกลางคนสัก สามสิบห้า อัพนะครับใน ราศีธาตุไฟนะครับ ก็คือพวก เมษ สิงห์ แล้วก็ธนูนะครับ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายจับได้เองก็เป็นภาพของเอ่อ Family Man ผู้นำครอบครัวนะครับ ใบสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่อง สุขภาพนะครับของชาวราศีพฤษภ สามดาบนะครับสามดาบเนี่ยเอ่อจริงๆอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของสายตานะครับใครที่มีอายุเยอะแล้วใช้สายตามากๆก็ต้องไปตรวจสุขภาพด้วยนะครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีพฤษภเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดีสวัสดีปีใหม่นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ